ครับและตอนนี้นะกบก็เข้ามาที่สวนฮอกไกโด ฟลาวเวอร์พาร์คเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำเป็นบ้าน สไตล์ญี่ปุ่นเลยนะครับ บ้านโบราณญี่ปุ่น นี่นะครับ ท่ามกลางดอกไม้ เดินผ่านนี่กลิ่นหอมมากเลยนะครับผม ครับตอนนี้เรามาถึงที่ฮอกไกโดฟลาวเวอร์พาร์คเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังรอซื้อตั๋วนะครับ ค่าตั๋วคนละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ วันนี้คนเยอะมากเลย
หนึ่งพันแปดสิบบาทค่ะ อะไรนะคะชุดเหรอคะชุดให้เช่าอยู่ด้านในนะคะ อ่าตามคูปองส่วนลดที่ระบุไว้เลยนะคะลดให้ห้าสิบบาทค่ะ
หนึ่งใบครับ
เงินทอนค่ะ
อันนี้แลกซื้ออะไรได้บ้างครับ
ใช้เป็นคูปองส่วนลดนะคะ ใช้ได้ทั้งสี่รายการตามที่ระบุไว้เลยนะ
ครับผม อ๋อ
ซื้อไปแล้วนะครับ ผมไปเอาเอาแววของ
ค่ะได้ค่ะ
ผู้ใหญ่สี่คน
ผู้ใหญ่สี่ท่านสี่ร้อยแปดสิบ
ครับและตอนนี้นะกบก็เข้ามาที่สวนฮอกไกโดฟลาวเวอร์พาร์คเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับเป็นสวนดอกไม้ ท่ามกลาง ภูเขาสวยงามนะครับ กว้างใหญ่ไพศาลเลยนะครับ และคนเยอะมากเลยนะครับวันนี้ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงประมาณ สิบโมงแล้วนะครับ อากาศเริ่มร้อนขึ้นแล้วนะครับ โอเค สมมุติว่าท่านใด ต้องการไปถ่ายรูปนะครับ ก็มีร่มไว้บริการนะครับ ด้านหน้านะครับ ส่วนท่านใด ไม่มีความประสงค์ที่จะไปถ่ายรูปนะครับ ก็ให้มานั่งพัก ที่บริเวณโซน นั่งชมดอกไม้อยู่ในร่มนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาที่สวนดอกไม้แล้วนะครับ จุดถ่ายรูปจุดแรกนะครับ ไปดูด้วยกันนะครับ ก็คือบริเวณนี้นะครับ เป็น terrace นะครับ terrace ไม้นะครับ terrace ไม้สามารถเดิน ทะลุไปถึงบ้านฮอกไกโดเลยนะครับ บ้านสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้ น้ากบจะพาทุกท่านเข้าไปชมด้วยกันนะครับ เดี๋ยวมาถ่ายรูปบริเวณนี้ทีหลังนะครับ
เอาเธอ
ตอนนี้เราก็เดินผ่านสะพานไม้นะครับผม เพื่อจะไปที่ฮอกไกโดโฮมนะครับ นี่นะครับ บางท่านนะครับก็ใส่ชุดกิโมโนนะครับ หรือไม่ก็คอสเพลย์นะครับนี่ตัวอย่างเช่นด้านหน้านะครับ มีใส่ชุดคอสเพลย์ด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่านะครับ บริเวณนี้ถ่ายคอสเพลย์กันนะครับ ด้านในนะครับก็มี นักท่องเที่ยวบางท่านนะครับ ใส่ชุดกิโมโนมาถ่ายรูปคู่กับ บ้านด้านในนะครับ นี่นะครับ นี่ครับใส่ชุดกิโมโนมาถ่ายรูปกันตรงนี้ได้นะครับ มีให้เช่านะครับ
ไม่เป็นไรเล็กมีสองเครื่อง ใช้เครื่องนี้ก็ได้
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู คาเฟ่ด้านในอีกนะครับ เป็น ทำเป็นบ้าน สไตล์ญี่ปุ่นเลยนะครับ บ้านโบราณญี่ปุ่น นี่นะครับ ท่ามกลางดอกไม้ เดินผ่านนี่กลิ่นหอมมากเลยนะครับผม นี่นะครับ มาถึงแล้วนะครับ ด้านใน เดี๋ยวไปดูด้านในบ้านกันมีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นขาย เครื่องดื่ม พวกกาแฟชา แล้วก็เครื่องดื่มอื่นๆนะครับ ไปเลยนะครับ ไปดูด้านในกันดีกว่า บริเวณนี้คือเป็นประตูเข้านะครับ ด้านในนะครับ มีบ้านสามหลังอยู่ขายกาแฟนะครับ อันนี้คือราคาเครื่องดื่ม
ไม่ไม่ถ่ายไม่นุแลกอยู่นอกบ่มีบ่แลกอยู่นอกก็ได้บ่ เหมือน
ด้านนี้เป็นโซน เช่าชุดกิโมโนนะครับผม อันนี้คือราคาเช่านะครับ ส่วนอีกหลังหนึ่งนะครับ เป็นที่นั่งชมวิวนะครับ บ้านญี่ปุ่น โอเค ส่วนด้านหลัง ก็เป็นจุดนั่ง outdoor นะครับผม นี่ครับ จุดนั่ง outdoor หลังจากสั่งกาแฟมาแล้วนะครับ ด้านในสวยกว่าด้านนอกอีกครับ นี่นะครับผมด้านใน ทุ่งดอกไม้สวยงามครับผม ไปดูข้างในกันครับ ทุ่งนี้สวยงามมากครับ สีสวยเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปตรงบริเวณซุ้มประตูญี่ปุ่นกันดีกว่านะครับ ถ่ายรูปมาจากด้านในแล้วก็ ไล่ถ่ายจากด้านในมาถึงด้านนอกนะครับ โอ้ด้านนอกด้านนี้ก็สวยครับ นี่ครับ วิวนี้ก็สวยไม่เบานะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปถ่ายด้านในกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราไปขึ้น terrace กันดีกว่านะครับ เพราะว่าถ่ายย้อนแสงแล้วมันภาพไม่ค่อยชัดนะครับ ขึ้น terrace แล้วก็ถ่ายมาด้านหลังนะครับ ด้านหลังมันจะวิวสวยกว่านะครับ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปขึ้น terrace ด้านบน เพื่อไปชมวิว สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ
ที่ว่าเช่าจักรยานขับได้
ครับส่วนทุ่งด้านในสุดนะครับ เป็นทุ่งดอกทานตะวันนะครับ ก็อยู่ท้ายสุดนะครับ เมื่อเดินเข้ามาจะอยู่ลึกสุดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปถ่ายตุ๊กตาหิมะด้านบนกันดีกว่า โอเค อันนี้คือ ตุ๊กตาหิมะนะครับ ภาพจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวน้ากบขอตัวถ่ายรูปก่อนแล้วกันนะครับ วิวสวย ด้านหลังนี้วิวสวยมากครับผม โอเคครับ โอเคครับ ก็ในคลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องน้ากบ Nakrob Samurai ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย